สวัสดีค่ะ วันนี้ Simat Solar Energy เราจะมาพูดถึงเรื่อง Wiring Micro Inverter มาพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อและการเดินสาย Micro Inverter ตามหลักทฤษฎีกันสักหน่อยนะคะ กรณีไฟฟ้า 1 เฟส Micro Inverter 1 ตัว สามารถต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงสุดถึง 4 แผง และตัว Micro Inverter เองก็สามารถเชื่อมต่อกันได้อีก 3 ตัว หรือเท่ากับ 4.5 กิโลวัตต์ จากนั้นนำสายไฟ AC ที่ได้ต่อเข้า neutral และ ground ที่ตู้ main เท่านี้เราก็สามารถใช้ไฟได้แล้วค่ะ กรณีไฟฟ้า 3 เฟส การเชื่อมต่อก็จะคล้ายๆกันกับกรณีไฟฟ้า 1 เฟส แต่มีการแยกออกมาเป็น 3 ตัว เพื่อต่อเข้าตัวละเฟส รวมถึงการติดตั้ง smart meter หรือตัวกันย้อนเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ ปัจจุบันก็จะมี Micro Inverter ของ 3 เฟสมาให้ใช้กันแล้วนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์พิมพ์ และค้นหา Simat Solar Energy กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ